มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขเด็ดเต็มตัว มิติใหม่แห่งการขายลอตเตอรี่ค่ะ เมื่อวันที่ 10 พฤษภาคมนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสมาชิกผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่ารูทพระนคร ได้โพสต์ภาพของผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ที่ทั้งตัวเต็มไปด้วยแป้งฝุ่น จนขาวโพลนไปทั้งตัวนะคะ รวมทั้งตามตัวยังมีการเขียนเป็นตัวเลขต่างๆไว้อีกด้วยค่ะ แล้วนั่งอยู่ข้างๆแผงขายลอตเตอรี่ลงในกลุ่ม คนอำเภอบึงสามพัน ซับสมอทอด จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ พร้อมกับระบุข้อความว่า มิติใหม่สำหรับท่านที่ยังไม่มีเลขในดวงใจ วันนี้ทางร้านมีกุมารให้ท่านได้ถูหาเลข เชิญจ้า เชิญจ้า แม่จ้าแม่จ๋า โดยปรากฏว่ามีบรรดาเพื่อนๆใน Facebook นะคะ เข้ามาแซวมาคอมเมนต์กันมากมายเลยค่ะ ทางเจ้าของ Facebook นะคะ ทราบชื่อนายธนชัยชูสง เจ้าของร้านสนิมวินเทจ ซึ่งเปิดเป็นร้านขายกาแฟเล็กๆนะคะ แล้วก็หน้าร้านมีแผงขายลอตเตอรี่อยู่ ที่ตลาดซับสมอทอด ส่วนเพื่อนสนิทคนที่ทาแป้งสีขาวนั่งอยู่ข้างๆแผงลอตเตอรี่ก็คือนายณัฐพล บุญเรือง ซึ่งทั้งคู่เป็นเพื่อนสนิทกันนะคะ ปกติแล้วทั้งคู่มีนิสัยตลกชอบเล่นมุกสนุกสนานเฮฮาอารมณ์ดีค่ะ นี้ก็เช่นกันนะคะ จึงได้นำเอาแป้งฝุ่นมาทาที่ตัวของนายณัฐพลค่ะ จากนั้นได้เขียนเลขต่างๆบนตัวของนายณัฐพลนะคะ และให้ไปนั่งอยู่ข้างๆแผงลอตเตอรี่คล้ายกับกุมารทองนั่งกวักมือเรียกลูกค้า แล้วก็ถ่ายรูปโพสต์ลงใน Facebook คิดไม่ถึงว่าจะมีเพื่อนๆให้ความสนใจเข้ามากดไลค์กดแชร์กันมากขนาดนี้ค่ะ ส่วนที่ลงทุนแต่งกายคล้ายกุมารทอง นั่งกวักมือเรียกลูกค้าจะเป็นกลยุทธ์ในการสร้างจุดขายในยุคโควิด -19 กำลังแพร่ระบาดหรือไม่นั้น อย่างไรก็ตามถือว่าเป็นอีกหนึ่งสีสันในการขายลอตเตอรี่นะคะ ขอให้ทุกคนไปอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ